คู่ชิงที่3พี่เพชรสมานเพชรสังวานกับภูมิใจไทย
ครับ ครับ แพ้ชนะไม่รู้อะแต่มันแน่นอนครับ
ใช่ไหม พี่
ควาย ควายวัวชนกัน
<laughs> คือหัวกับหัวที่ชนกันแน่
เออชนกันแน่
เขาซ้ายปะ
ซ้ายครับ
เราขวาแพ้ทางไงไหมซ้ายกับขวา
ครับ แพ้ไม่รู้แพ้ชนะไม่รู้แต่สนุกแน่นอน
เปิดการ์ดเข้าหากันอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับน้องยังไม่เข้าค่ายเหรอพี่
เข้าแล้วออกไปแล้ว
เอาจริงเหรอให้พักกี่วันอยู่
ให้5 วัน
ให้พัก5 วันก็เดี๋ยวเข้ามาซ้อม
5
สรุปว่าชกวันที่5 เดือน 6
วันที่ 5นะน้องเจ๋งเนาะ
นะครับ
วันที่ 5
วันที่5 เดือน 6ก็ต้นเดือน 6เลย
ครับผม
เวลาเตรียมตัวสบายแน่นอน
ครับ
น้ำหนักเนี่ยมีปัญหาพี่116ก็ยังมีปัญหาอยู่
ครับ
แต่ปัญหาน้อยกว่า114แน่
ครับ
ตรงนี้พี่มองไงบ้าง
น่ามีปัญหาว่าระยะมันหลายวัน
ก็ต้องวางแผนทำใหม่ให้นานขึ้นใช่ไหมพี่ แต่คู่นี้สนุกแน่หัวชนกัน
ครับ
คู่ชิงพี่มองใครได้แชมป์
ฉลามดำเลย
มีแต่คนชอบฉลามดำ วันนั้นก็มีแต่คนชอบเพชรสังวานนะวันที่จ่อยวิธีกรนะ <laughs> ชอบกันทั้งประเทศเลยนะ ระวังปากกาหักนะ <laughs> ทำไมถึงชอบฉลามดำครับ
ชอบไอคิวมวย
ไอคิวมวยนะพี่หินเนาะโอเคครับขอบคุณพี่หินครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับแหมเล่นมวยยุคนี้อย่าไปแช่อย่าไปโชว์ครับออกตัวหน่อยนะครับพักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติครับ add ไลน์ไปเลยนะครับเข้าที่ไลน์ add ไปเลยครับ @aek86 นะครับ @aek86 ใส่ at ข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว K 86 นะครับฝากถอนโอนไวครับเรื่องของการเงินไม่ต้องกลัวนะครับมั่นคงแน่นอน 100% หายห่วงผมการันตีเองครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับทุกการบริการผมดูแล 1,000,000%ครับย้ำนะครับ @aek86 นะครับพักยกเอกชุมพรเป็นระบบอัตโนมัติครับ add ไปเลยนะครับหรือว่าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ